ปิดลบไป 4 จุด แต่ตัว S50 Series Z ยังยืนอยู่ในแดนบวกอยู่เลยนะคะ
ครับก็เป็นไปได้ว่าที่ตลาดลงมันวันนี้เดลต้ามันโดนถล่มด้วยนะครับ
โอ้ใช่ใช่เกือบ
ก็เลยลงเยอะนะครับ
10%
ก็แต่พรุ่งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดน่าจะมีย่อก่อนนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นอเมริกาก็โทนน่าจะเป็นลบในวันนี้แต่ว่ายิ่งตลาดหุ้นไทยลงมายิ่งน่าเก็บเพราะว่า บาทไทยเนี่ยวันนี้มันได้ประเด็นบวกเหมือนอย่างที่คาดการณ์กันไว้ก็คือตัวเลขการค้าออกมาแล้วออกมาค่อนข้างดี นะครับขาดดุลน้อยลงนะครับขาดดุลเพียงแค่800กว่าล้านเหรียญนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้บาทมันก็เลยแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมีการรายงานตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดด้วย ผมเชื่อว่าน่าจะกดทำให้เงินบาทมันแข็งค่าต่อเนื่องได้นะครับ ดังนั้นถ้าพรุ่งนี้จะมีการย่อลงมาเราก็เก็บหุ้นเพิ่มครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวฟิวเจอร์เนี่ยยังคงต้องรอดูจังหวะเพราะตอนนี้
เก็บหุ้น
basis ไม่ค่อยเอื้อ
ค่ะติดลบอยู่
basis ที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ 1.5 จุดนะครับ1.6 จุดแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ลบๆบวกๆนิดๆมันก็เลยดูเฉยๆกับการน่าลองผมว่าต้องรอดูรอรอบที่ดีกว่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นเนี่ยโฮมโปรก็ยังคงชอบอยู่นะครับถือต่อไปถ้ามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหุ้นวันนี้ตัวนึงที่เราคุยกันมานานแล้วมันปรับเพิ่มขึ้นมาแล้ว TTB อีกนิดนึงก็จะไปถึงบาท40แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากจะ take profit ก็ตามสบายนะครับ
<laughs> ค่ะ ก็รอลุ้นรอลุ้น
ครับพี่ม่อนครับก็สรุปแล้วผมว่าตลาดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีย่อลงมาอีกครับเราก็ซื้อหุ้นเพิ่มครับไม่น่ากลัวเลยแล้วยิ่งดูทิศทางค่าเงินบาทแล้วก็สบายหุ้นไทยชิลครับ
TTB ห้าห้า อืมเงินบาทก็ สบายเงินบาทแข็งค่าเนาะ
ครับ ครับ
หุ้นไทยก็น่าจะบอกทานข้าวอยู่
ก็เป็นไปอย่างที่คาดหมายเลยครับพี่
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ครับ
แค่นี้คาดหมาย ได้ได้ค่ะพี่ปิงอ่ะทานข้าวทานปลาให้เสร็จก่อนนะอืม
ก็สรุปแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับตลาดมันก็ย่อลงมาตอนบ่ายแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะลงตามหุ้นอเมริกาแหละครับที่อเมริกาใครอยากจะ put วันนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
put N พวก NDX DJI SPX ก็ได้ผมว่ามีลุ้นคืนนี้น่าจะมีน้ำมีนวลนะเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราก็ หุ้นไทยมันอาจจะเปิดลงมาติดลบเราก็เคาน์เตอร์สวนกลับขึ้นไปจริงๆแล้วว่านอกจากโฮมโปรแล้วที่เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุปโภคบริโภคที่ดีผมอยากเน้นพวกหุ้นร้านอาหารนะพี่อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่าหุ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
M หุ้น AU อ่ะ มันน่าสนใจครับงบมันน่าจะออกมาค่อนข้างดีนะครับ
อืม ได้เลย AU หุ้นอาหารขนม
เราจะสังเกตเห็นไหมพี่อย่างพวกเบเวอเรจเครื่องดื่มอย่างอีชิก็มาเห็นป่ะ
ใช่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 
เดี๋ยวดูพวกร้านอาหารมันก็มาด้วยเหมือนกัน นะครับ
อีที่โรงงานที่อินโดเขาผลิตได้เออเขาเลยขึ้นตึ๊ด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 ประมาณนั้นอืม
ครับ
ได้ค่ะพี่ปิงขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปิงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
พี่ปิงยังลุ้นโฮมโปรอยู่นะคะนักลงทุนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะในช่วงค่ำคืนนี้ประมาณรอบ1 ทุ่มถึง